มันเบ่ง มันเจ็บท้อง
สบายดี สบายดีพี่น้อง มาพบกันแล้วเนาะกับช่องสแลบนา 01 เนาะพี่น้อง เข้ามาแต่นาเนาะ มาเกี่ยวข้าว แล้วเกี่ยวเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะยังแต่หาบ แม่ใหญ่ป๊อกว่างัวสิออกลูก สแลก็เลยว่าสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ มันกำลังเบ่งนะเพิ่นว่า ทันละออกเนาะพี่น้อง <laughs> ถ้าเบิ่งว่ามันสิออก มันสิออกจักโมง มากับน้องนางครีม
งัวสิข่อยก็ออกมานี่
เบิ่งดูมันเจ็บ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มันเจ็บท้องบ่จัก
เอาเพียง
เอาผักขี้เหล็กมาให้เจ้ามา
มันเจ็บท้อง
กับนางเด้อพี่น้อง หอยพร้อม น้องนางครีมมาให้เฮ็ด เพิ่นว่ามากินข้าวนำอยู่พี้เนาะพี่น้อง เฮือนไกล กินหลายคนจั่งแซ่บ <laughs> น้องนางครีมหาแนวมาให้แม่ใหญ่ป๊อกเฮ็ดได้เลยดอกเพิ่นนะ นี่เนาะพี่น้อง นมมันขายแฮงแล้ว มันแบบใกล้สิออกแล้วนะพี่น้อง แม่ใหญ่ป๊อกว่า ค่ำๆ พู้นล่ะพี่น้อง บางทีก็ตอนเดิก <laughs> เฝ้าเบิ่งไปนำเนาะ งัวตัวนี้บ่แม่นลูกเพิ่นเด้อพี่น้อง พู้นแม่เพิ่นน่ะผูกอยู่ในละ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงดื้อๆ นะพี่น้อง เฮียนย่างเต้นสะงอกสะแงกเพิ่นเต้น นี่งัวแม่เด้อพี่น้อง ตัวนี้นะนมมัน นมไข่แล้ว แม่ใหญ่ป๊อกว่าใกล้สิออกแล้ว ซอมเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้อง กลับมาเข้าครัวหาแม่ใหญ่ป๊อกคือเก่าพี่น้อง
จิ้มเอาดอก
แม่ใหญ่ป๊อกสิต้มหอยก่อน หอยน้องนางครีมซื้อมาแต่ตลาด แล้วก็ผักขี้เหล็ก แล้วก็หนังเนาะพี่น้อง สิจี่ใส่น้ำเดียว
ต้มจิ้มใส่เอา
หนังก็จี่ทับๆๆ แล้วก็ซอยใส่เนาะพี่น้อง
อันนั้นนะ
เอาเพียง
สิมาโหลดคลิป เออ เอาผักบัวเนาะ
เอาผักบัว
มีเอ็นบ่
กับหนังเด้ใส่
หนังอยู่
ใส่ก็สิ
อันคม
ต้มหอยก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็จิ้มใส่ แล้วก็จั่งมาต้มอันผักขี้เหล็กนำหลังเนาะ ตอนนี้ก็แม่ใหญ่ป๊อกดังสิจี่หนังเพิ่นว่า ตอนนี้ต้มหอย หนังน้องนางครีมซื้อมา เพิ่นคิดอยากเพิ่นมาให้แม่ใหญ่ป๊อกเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ป๊อกนี่มักเฮ็ดกิน เพิ่นซื้อเพียงมาให้นะเฮ็ดให้กินเบิดพี่น้อง ขอเพียงแต่มีมาให้เฮ็ด แม่ใหญ่ป๊อกว่า อันนี้ก็ผักขี้เหล็กเนาะพี่น้อง
แนวกินนะ
ดีแต่บ่มีแนวกิน แม่ใหญ่ป๊อกว่า <laughs> สแลแซงบ่ได้ สแลก็เลยกลายเป็นคนที่ว่าเฮ็ดอาหารบ่ค่อยเก่งเนาะพี่น้อง นอกจากตำ <laughs> ที่แม่ใหญ่ป๊อกบ่มักเฮ็ด แม่ใหญ่ป๊อกเฮ็ดบ่แซ่บ แล้วก็บ่มักกินเผ็ดแน่นะพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าก็บ่มักกินแน่เนาะเรื่องตำ มีแต่วัยรุ่นเฮามักกิน
ถ้าแนมเด้อโบเด้อ
แม่ป๊อกจี่หนังเลยเด้อพี่น้อง ลุกวาบๆ จี่เทื่อละสองเส้นเพิ่นว่า จักหน่อยอันมันลุกแฮงโพด เอาบ่ทัน บัดสิไหม้ดำขึ้นเลยเด้อเนาะพี่น้อง หอยเฮากะเริ่ม
เอามาหีบ
หม้อฮ้อน เอามาหีบนะแม่ นี่ ลุกวาบๆ
จี่ต้องไปแช่ใส่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย จี่แล้วแม่นบ่เลยตัวหนังอันนี้หรือไม่
ไหม้ไปจักเบิ่งดีๆ ได้
ຕາບໍ່ດີແລ້ວເອີຍ. ແນ່
ເດແມ່
ຕົກພີ້
ຕົກພີ້ ເອົາອອກມາ.
ແມ່ນບໍ່ວະ? ແມ່ນ
ແມ່ນ. ເອົາໃສ່ອີກ ມັນທັນລະດຳ.
ແນ່ເບິ່ງນີ້ເດີໂບເອີຍ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຈຳໂບ້ເຜົາງົວຢ້ານງົວອອກລູກ.
ເຖື່ອນີ້ນະວະ.
ເອົາໄວ້ເຈົ້ານ້ອງກະພົດ ຄ່າດຽວຫອຍນະແມ່.
ເອີ ຈີບເດີ ໃສ່
ເອີ ຖ້າຊິເປັນຄົນຈີບດອກຫອຍ.
ຖ້າມັນມີເອັນກໍຢູ່ ເອົາເອັນມາໃສ່ນຳ.
ພໍໄດ້ທັບດອກຈັກໜັງຈ້ະນະແມ່. ອອກມາ
ຊິທັບແລ້ວ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ
ກ່ອນ
ອອກມາເບິດນະແມ່ ເຈົ້ານັ້ນໃໝ່.
ອັນນັ້ນມັນຊິທັບທັນບໍ່ລະ?
ຈະກະອັນເຄຍຖ່ານໄວ້ຂ້າງໜຶ່ງກ່ອນ.
ຍັງ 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 ເອົາຕົວນີ້ຂຶ້ນມາກ່ອນ.
ຕົວນັ້ນຊິໄໝ້ແລ້ວມາທັບ.
ຍັງທັນເອົາໄມ້ທັບ. ເບິ່ງ ຕົວນີ້ແຫຼະທັບກ່ອນ.
ເອົາທັບ.
ຫາຖ້ວຍມາໃຫ້ແດ່ເດີ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຖ້ວຍໃສ່ນ້ຳ.
ແມ່ ອາທີໄດ້ແມ່. ເອົາ ແມ່ຍາປອກຊິເອົາຈີ່ອີກເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ່ຽວເຂົ້າມື້ນີ້ແມ່ຍາປອກວ່າສຳບາຍໃຈໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າ ແລ້ວກ່ຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງແຕ່ຫາບ. ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບັດທາງມັນນັ້ນແຫ້ງ ບໍ່ລົມບໍ່ພຽງເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໄດ້ໄປປັ່ນອີກເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຂົ້ານາທົ່ງນີ້ຊິໄດ້ປັ່ນກ່ອນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາແກ່ເຂົ້າມາໃນບ້ານແລ້ວທາງລົດມັນຮອດເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນານູນຊາຍ ນາໂພນສິມ ນາແຄມຫ້ວຍນະ ຄືຊິຖ້າໃຫ້ທາງມັນໄປໄດ້ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໄດ້ປັ່ນຊຸມນັ້ນ. ແມ່ປອກຊິທັບໜັງອີກ ທັບແລ້ວກັນແຊ່ນ້ຳໄວ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊິມາຊອຍໃສ່ອ່ອມຜັກຂີ້ເຫຼັກເນາະ. ອ່ະ ທັບອີກ.
ອັນ ເອົາຫຍັບໄປນະກວ່າ ມັນກະດຳແລ້ວ
ເນາະ ຈັ່ງນັ້ນມັນຖືກຂີ້ນັ້ນ. ອ່ະ
ທານໄຟເດ້
ເນາະພີ່ນ້ອງ ຈີ່ໜັງ ຈີ່ໜັງ.
ເອີ ຮ້ອນ ລວກມື.
ຜູ້ເຖົ້າກໍຈະເອີ້ນວ່າກິນຫອຍເຂົາຍັງ
ກິນໜັງເຂົາ
ກິນຫອຍເຂົາ
ກິນບໍ່ໄດ້ກໍລື່ນລຸດລື່ນລຸດເຂົາ.
ຜູ້ເຖົ້າກໍຈະວ່າກິນຫອຍນະເຂົາຍັງ ກິນໜັງນະເຂົາເບິດ.
ແຊ່
ແຊ່ໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງນີ້ກໍພົດແລ້ວເດີຫອຍນະ ອີກຈັກໜ້ອຍຊັ້ນແຫຼະກໍຈີມເນາະ. ນີ້ ໂອ້ ພົດບົວໆ ຈີມຫອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຫອຍສຸກຮຽບຮ້ອຍ. ຖ້າລະປ່ຽນເຄື່ອງເດີພີ່ນ້ອງ ມາແຕ່ນາ
ບໍ່ໄດ້ປ່ຽນເລີຍແຫຼະ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຫອຍ
ໄຟໄກ່
ເອົາຖົງຢາງມາໃສ່.
ເອີ ຖົງຢາງມາໃສ່ເສື້ອນຳ.
เอ็นบ่ได้นั่ง
หอยหน่วยปนกันนะกันเจ้าใส่กับหอยจูบนะ
เอ็นแท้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 ไปไหนก็ได้
ไฟไหม้เพิ่นแหละมีป้อว่าจีนาง พี่น้องพี่น้อง หอยบ่พี่ปานใด
สงสัยหอยค้างไว้เถอะ
หอยเหิกกลางไว้หลายมื้อว่าจ้ะ
หลายมื้อแล้วบ่จ๊ะ
น้องนางครีมซื้อมา มีปอกต้มอีกเด้อพี่น้องผักขี้เหล็กนะ เพราะว่าก็จะต้มมามันอยากยังอยากออกขมๆอยู่เนาะมีปอกก็เลยต้มอีก นี่หอยก็จิ้มได้เท่านี้เด้อพี่น้อง มันมีหอยเน่าหอยบ่พีนะพี่น้องหน่วยน้อยมันเลยจิ้มยากมีปอกว่าส่ำนี้ก็ได้ มีหลายแนวปนกันอยู่นะ นี่ เพิ่นสิใส่นี่นำเอ็น แล้วก็หนังพร้อมเนาะพี่น้อง ต้มอีกจักหน่อยเนาะ พี่น้องตอนนี้นะมันกำลังเบ่งมันเจ็บท้องแฮงเนาะ มันสิออกแล้ว มันอยากอายได้อยู่ไกลหลายบ่ได้เนาะพี่น้องมันอยากอาย พี่น้องตอนนี้นะจอบงวกลูกพวกเหี่ยวแล้วออกเนาะ อยู่ ใกล้แล้วเผามันต่อไปเนาะพี่น้องกำลังเบ่ง กำลังเบ่งเดี๋ยวเราจะไปนั่งห่างๆอีกเนาะอยู่ไกลหลายมันอยากอาย ลูกยืนเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งแบบอยู่ห่างๆ พี่น้อง มันเบ่ง นี่ แม่ที่สอง นอนอีกแล้วนะพี่น้อง แค่ลูกเที่ยวยืนนะพี่น้องมันเจ็บท้อง นะพี่น้อง ตีนออกมาแล้วก็บอกว่า กำลังเบง ปานออกเองมัน อยู่ไกลหลายมันอยากอายพี่น้อง ดิพี่น้อง ว่างมาแล้ว ตีนก็ออกมากับหัว ทำมันสิออกเย็นมันต้องลุกยืนเนาะพี่น้อง นี่ ออกแล้วพี่น้องชีวิตแล้ว ຊີວິດເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ອອກມາເຄິ່ງແລ້ວເດີ້. ນີ້ຕິງແລ້ວ. ມັນຢາກອາຍເຮົານີ້ເດີ້ ເຮົາຢູ່ໃກ້ມັນ.
ໂອ້ຍ ເອົາໄປໄກ.
<laughs> ມັນກໍຢາກອາຍເຮົາເດ້ ຢູ່ໃກ້ <laughs> ບໍ່ຢູ່ໃກ້ມັນບໍ່ເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນມືດ. ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ ເຄິ່ງໂຕແລ້ວ ຕີນໜ້າອອກມາເບິດແລ້ວ. ມັນຄືບໍ່ລຸກຂຶ້ນວະ?
ຍັງເມື່ອຍ.
ມັນຍັງເມື່ອຍ. ເດ້ ເດ້ ອອກແລ້ວ. ແມ່ ວ່າມາແກະຕີນນະ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ອອກມາຮຽບຮ້ອຍ. ອຸ້ຍ ຕີງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຮັບສະມາຊິກເພີ່ມອີກໜຶ່ງໂຕເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ມາເບິ່ງດູໂຕຜູ້ຫຼືໂຕແມ່ບາດນີ້ ບາດມັນຢືນກ່ອນ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ວິດແລ້ວ. ໂພກອັນນີ້ມັນທັນລະແຕກ. ໂພກພຽງມັນກະບໍ່
ເຫຍື່ອມັນ
ໂພກເຫຍື່ອມັນບໍ່ນີ້ນະ. ແກະຕີນອ່ອນມັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເດ້ ມັນລຸກແລ້ວ. ເຮົາກໍແກະຕີນອ່ອນມັນໃຫ້ຕີນມັນແຂງໄວເນາະພີ່ນ້ອງ.
ສີມັນງາມແຮງໃນງົວຕົວນີ້.
ມັນວຽມັນສະໂບນະ ພວກເຫຍື່ອມັນບໍ່. ແກະຕີນອ່ອນມັນ ແກະຕີນອ່ອນອັນນີ້ອອກແລ້ວ ໃຫ້ເລັບຕີນມັນແຂງ ມັນຍ່າງອັນນີ້ໄວເນາະພີ່ນ້ອງ. ອອກແລ້ວແມ່ໂຕດຳ ໄດ້ໂຕສີດຳ.
ເປັນງົວແດງ.
ງົວແດງບໍ່? ມັນຄືສີດຳ ຫຼືວ່າມັນທັນລະເລຍບໍ່?
ຈັກມາຕົວແມ່ຫຼືຕົວເຖິກ.
ຕົວເຖິກຫຼືຕົວແມ່?
ເປີດເບິ່ງດູ.
ເອີ ມັນມືດ.
ສົງໄສເຖິກແທ້ໆ ແນ່.
ເຖິກ
ແມ່ນອີ່ຫຼີ.
<laughs> ໄດ້ຕົວເຖິກ ໄດ້ຄູ່ນະພີ່ນ້ອງ.
ອອກເຖິກບັດນີ້ ອອກເຖິກ ໂຕນັ້ນແມ່ ໂຕນີ້ເຖິກແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ອອກເປັນຄູ່.
ຊຸດກ່ອນນະອອກແມ່.
ແມ່ແທ້ທີ່ແມ່ນະ.
ແມ່ນັ້ນເພິ່ນອອກເຖິກແລ້ວ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແກະເອົາຕີນອ່ອນມັນອອກ.
ແກະແດນຂາຢູ່ເວີຍ.
ນີ້
ເໝືອນກັນເດ້.
ນ້ອງມັນນະເດິກພຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງ ງົວນະ ນ້ອງງົວອອກເຄິ່ງກວ່ານ້ອງຄວາຍອີກ.
ແກະໄດ້ແດນຂາ ອັນນີ້ມືຢູ່.
ອ້າວ ແມ່ຍາປອກກຳລັງອອມຂີ້ເຫຼັກຢູ່.
ໂອ້ ສີ
ແກະໃຫ້ເລັບ
ສີແດງຊ້ຳໄດ້ນີ້.
ໃຫ້ເລັບຕີນມັນອັນນີ້ ຕີນມັນແຂງໄວບໍ່ແມ່ ເຮົາແກະອອກ.
ຄູ່ເຖິກຄູ່ແມ່ໄດ໋. ໂຕນັ້ນແມ່ ບັດນີ້ໂຕແມ່ ໂຕແມ່ໃຫຍ່ພັດເປັນແມ່ ໂຕນີ້
ມັນທັນລະເລຍ. <laughs> ໄດ້ເປັນຄູ່ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແມ່ ແມ່ ຊິດອັນນັ້ນໃສ່.
ໝໍກໍຈະຄູ່ແມ່.
ອອກແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ອອກເປັນຄູ່ອີກແລ້ວ. ຄູ່ເຖິກຄູ່ແມ່.
ເຖິກບໍ່ຈັກບາດ.
ນີ້ເນາະ ເດີພຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງ ນ້ອງງົວອອກເຫິງໆດາ.
ສີແດງໆ
ສີແດງໆ. ຮູ້ ໂຕຜູ້ນັ້ນຕ້ອງຮູ້.
<laughs> ป้าแม่เขาคั่วห้าวันนี้ออมขี้เหล็กเขาเป็นได้ใด
คำคูณคำคูณ
คำคูณคำคูณแม่ใหญ่ป๊อกว่า กับเข้าสู่
ก่อนเด้อ
ครัวคือเก่าเนาะพี่น้องกับข้าวครัวคือเก่า
เชื่อแหละ
มาอันนี้ผักขี้เหล็ก ต้มเรียบร้อยแล้วผักขี้เหล็กอะ
ก่อนสิเมียงเมียงก่อนเด้อ
ใส่เบียง นี่เนาะพี่น้อง หนัง เฮาแช่น้ำเฮาซอยไว้เรียบร้อย อันนี้ก็หอยเนาะพี่น้อง นี่
ก่อนได้เมียงลงนี่แหละ
กระดูกหมูบ่แม่นเรื่องเดียวเอ็นหมูบ่
กระดูกหมู
กระดูกหมูใส่หนึ่งให้มันนัวเนาะพี่น้อง เอา ใส่น้ำยานางเด้อพี่น้อง จัมโบ้มาจีตีนอันนี้มันแม่พริก
พริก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 
ไฟไหม้ได้ไฟแห้ง นี่เนาะพี่น้อง
ออกวันศิลป์อีหลี
ออกวันศีลแม่ใหญ่ป๊อกว่ะ
ห่างกัน2 ทิศเนาะ
ห่างกัน 2 อาทิตย์
ตัวนั้นออกแฮม1 ค่ำตัวนี้ออกแฮม 14
เผาเอาน้องมันก็เดิกดื่นอีกแล้วบัดนี้พี่น้อง น้องงัวออกเฮิงกว่าน้องควายอีก
พอโตแล้วกัน
<laughs> พอโตแล้วบัดนี้อีพ่อได้เผาน้องงัวแล้วมื้อแลงนี่อย่าเฮ็ดมันตกขี้ดินเด้อ เนียนคือก่อนเด้อพี่น้อง
เละเละมันนี่แน่
มันเละ
มึงแน่แก่ๆนะบ่คือเฮานี่เองเด้อ
ผักขี้เหล็กแก่ โอ้ยจังน่ะก็ฮอดยามมันแหละพี่น้องเอาไปเก็บเอาเอง เนียน ถอกน้ำยานางใส่
แล้วเฮ็ดได้บาดนี้
ใจเฮ็ดไปอะ
มันโยมันค้างอยู่ในนี่
เอาออกก่อนไหม เอาออกก่อนละค้างนำหลัง เฮ็ดของเฮาก่อนก็ได้มันบ่มีพากิน ขี้ฝุ่น
ออกก่อนนะบ่
ออกก่อนโลด
ฮะ
บ่ได้กินตอนนี้ อ้าว หัวกระดูกหมูก่อนเนาะพี่น้อง
ให้มันสุกก่อน
เนี่ยในทุ่งนา
นี่
เอาไปมั่วลงโหดเนาะ
เอาใส่ลงโลดอ่ะ
ใส่หลายๆลูก
ผมหล่นไปแล้ว
ล้นแหละนี่หลายๆ
สลัดก็นัวหลายอยู่แหละ คนมักนัวเนาะ
กว่าสิได้กินนะออมขี้เหล็กนี่
ใส่ปลาแดกอีกคำหนึ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมากะ
ปลาแดก
อ้าว
ปลาแดกปลาละ ใส่
แม่คืออีดีมาลงว่ามาให้คนนั้น
ใส่ไป
แม่เสีย
ไอ้งัวมันออกลูก
งัวอีดีมออกลูกอันนั้น
เสียมันน่ะมาบ่คือบ่
บ่แม่นเนาะ
อ้าว
ครีมมันเอาขี้เหล็กมาให้ออมครีมน้องนางครีมยา
แบ่งกันเลยช่วยแบ่งเลยเด้อ
อ่ะ คน พดเด้อเนาะพี่น้อง
อันสิใส่หม้อน้อยบ่ได้มันเต็มแล้ว
ใช่หม้อใหญ่แล้วแม่
คนละบะ
คนละ
โพดก็ให้มันสุกก่อนนะ
ເອົາພີ່ນ້ອງ
ໃສ່ໂລດ ໜັງຂອກໜັງເຄັມ
ໜັງເນາະນີ້. ເອົາ ແມ່ໃຫຍ່ປັອກ ປົງແລ້ວອັນນັ້ນ ໃສ່ລົງໄປ. ອ່ະ ຫອຍ ໃສ່ນ້ຳຍານາງເດີພີ່ນ້ອງ ໃສ່ນະ. ໃສ່ເຂົ້າເບືອພ້ອມ. ເຮັດແບບແກງນີ້ບໍ່ແມ່? ເຮັດແບບແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ບໍ່?
ເອີ.
ມີແຕ່ ຕ່າງແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ຜັກຂະແຍງຊື່ໆເນາະ. ນີ້ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເສຍທີແຕ່ບໍ່ມີໄຂ່ມົດແດງ.
ເສຍທີບໍ່ມີໄຂ່ມົດແດງ ແມ່ໃຫຍ່ປັອກວ່າ. ມາແຕ່ນາ ທັນມີໃຜອາບນ້ຳ ມີແຕ່ຈຳໂບ້ຜູ້ດຽວ.
ເຂົ້າຄົວເລີຍ.
ບໍ່ມີເອັນນຳອະ ທຳມະດາຕ້ອງໃສ່ເອັນ ຫຼືວ່າໜັງງົວເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົາຈະໃສ່ນະເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາມີຫອຍກັບໜັງເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນພົດລະ. ພົດແລ້ວ ພົດແລ້ວ. ໃສ່ຜັກອີ່ຕູ່ລົງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄົນໆ ມີຫົວສີໄຄພ້ອມນະນີ້ ຫົວສີໄຄກໍໃສ່ລົງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ພວກເອັນກະດູກໝູ. ອ້າວ ເກືອບແມ່ນລືມເນາະພີ່ນ້ອງ ຂອງເດັດ ອ່ອມຂີ້ເຫຼັກມັນຕ້ອງມີຜັກບົ່ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ່ະ ຄົນ ນີ້
ໃ
ຫ້ຜັກເປື່ອຍຈັກໜ່ອຍກໍປົງ. ອ່ະ ປົງເລີຍບໍ່? ອ່ະ ປົງ.
ຍົກແລ້ວກໍແບບໃສ່ໃບຕູ
ນີ້ ສຸກຮຽບຮ້ອຍ. ໃຫ້ເບິ່ງໜ້າຕາເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຕັກໃສ່ຖ້ວຍເດີມັນ. ນີ້ ອັນນີ້ຊິແບ່ງມາໃຫ້ນ້ອງນາງຄຣີມເນາະທຸກຄົນ. ແບ່ງກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນກິນນະຊິບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເຫັນຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ <laughs> ເພາະວ່ານ້ຳກະທັນລະອາບເນາະ. ພາວກິນແລ້ວກະອາບນ້ຳນອນພັກຜ່ອນ ເອົາແຮງໄປຫາບເຂົ້າອີກໄດ້ມື້ອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນມື້ສຸດທ້າຍທີ່ເຮົາຊິໄດ້ເກັບກູ້ເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອແຕ່ວ່າປັ່ນເນາະ ປັ່ນ ຖ້າທາງລົດໄຖໄປໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າດິນມັນຍັງຫຼົ່ມຢູ່ ລົດຍັງໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຊິໄດ້ພາກັນໂຍະເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຳໄປກະ ນີ້ ອ້າວ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກິນເບິດບໍ່ເຮີ້ຍ?
ພໍແລ້ວແມ່ເຮົານະ ໃຫ້ນ້ອງນາງຄຣີມຊະນັ້ນນະ. ພໍແລ້ວ ເຮົາກິນບໍ່ເບິດດອກນັ້ນ ຖອກໃຫ້ໂລດ. ອ້າວ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແບ່ງໃສ່ໝໍ້ຂີ້ເຫຼັກເພິ່ນຄືເກົ່ານີ້.
นี่ โอเคเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะค่ำแล้ว เพราะว่าสาวแหล่เองกะทันละอาบน้ำเนาะ มาแต่ไฮ่แต่นากะมานึ่งข้าว แล้วกะแม่ใหญ่ป็อกเอางัวเข้ามาว่างัวสิออกลูก กะพากันนั่งเบิ่งเฝ้างัวแหน่เนาะพี่น้อง น้องนางครีมกะเอาผักขี้เหล็กมาให้แม่ใหญ่ป็อกอ่อมแหน่เนาะ กะเลยพากันเฮ็ดจนค่ำจนมืดเนาะ <laughs> พากันแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้นะสาวแหล่กะสิได้จบคลิปเนาะ ตอนกินกะคือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ทางนี้กะหิวข้าวแฮงแล้วเนาะ พากินแล้วกะหาอาบน้ำนอนพักผ่อนนะแฮง ไปหาบข้าวอีกเนาะพี่น้อง มื้ออื่นนะ หาบข้าวมื้อสุดท้าย <laughs> ให้มันยังแต่ปั่นเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามักกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่แหน่เด้อ บ๊ายบาย สบายดี